มีโยมมาบ่นว่าพระอาจารย์ครับถ้าย้อนเวลาไปได้คนบางคนผมขอไม่รู้จักดีกว่าไหมก็มันรู้จักไปแล้วไงโยมก็จะทำยังไงมันรู้จักไปแล้วไงแล้วก็ทะเลาะกันไปแล้วมีปัญหากันไปแล้วแล้วแล้วจะทำไงมันเหมือนกับมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ไปแล้วแล้วตอนนี้ในใจของโยมเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่จบมันก็ยังมี a เตอร์ช็อกอยู่ในใจยังมีแรงสั่นสะเทือนอยู่ในใจเดินไปเจอหน้าเข้าแต่ละที มันก็เหมือนกับว่ามันก็ยังมีแรงสั่นสะเทือนในใจเราสีหน้าเรายังบอกและเขาเองก็จับสัญญาณเราได้ว่าเราก็ยังไม่จบเรื่องนั้นก็มันรู้จักไปแล้วไงโยมรู้จักไปแล้วแล้วทำไงดีมันก็น่าจะจบนะจบที่เราแล้วมันก็จะเบาที่สุดถ้าจะไปรอให้เขาจบรอให้เขาเข้าใจว่าทำไมคุณไม่จบเสียทีก็เราเองก็ยังไม่จบบางทีมันก็เป็นแบบนั้นฉะนั้นมันรู้จักไปแล้วไงโยมในมุมที่ดีก็รู้จักไปแล้ว นะเช่นพ่อแม่เนี่ยเราเกิดมาแล้วเราก็รู้จักเขาไปแล้วแล้วเราก็ตกหลุมรักเขาไปแล้วในวันที่เขาตายเราก็มีหน้าที่เพียงแค่จัดงานศพให้เขาทําศพอุทิศส่วนกุศลให้นะพ่อป่วยแม่ป่วยก็พาไปรักษามันก็แค่นั้นก็ก็รู้จักไปแล้วไงตกหลุมรักไปแล้วไงงั้นคนที่มีปัญหากับเราก็เช่นเดียวกันนะก็ถ้ามันมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทะเลาะกันครั้งใหญ่ไปแล้วจบไปแล้วจบเลยแต่ถ้าหากมันยังมีแรงสั่นสะเทือนอยู่นะ เดี๋ยวมันก็เพิ่มแรงสั่นสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆเ,เดี๋ยวคนที่มือที่สามมือที่สี่มายุมาแยมาเพิ่มมาเติมมา,ตม,มาข้อมูลนูล่นนี่นั่นมันก็ไม่จบมันก็ไปกันใหญ่ฉะนั้นถ้าจะบอกว่าถ้าย้อนเวลาไปได้คนบางคนขอไม่รู้จักดีกว่าเนี่ยก็มารู้จักไปแล้วแล้วจะทํำยังไงดีก็ต้องทําแบบนี้หละโยมจบได้จบอะไรที่มันจบได้มันความรุนแรงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้เลย ความรุนแรงจะยิ่งเพิ่มปริมาณอุณหภูมิความร้อนของชีวิตคนมากขึ้นฉะนั้นอะไรจบได้ก็จบนโยมขอบินทบทนัตเช้านี้ขอบินทบทัตนะอะไรจบได้จบเลยแล้วก็ไม่ต้องไปบ่นว่าขอไม่รู้จักดีกว่าก็มันรู้จักไปแล้วมันเป็นคนคนหนึ่งที่มาโลดลั่นอยู่ในความคิดของเราไปแล้วเขามาวิ่งอยู่ในความคิดของเราแล้วจริงๆบางทีเราอาจจะนึกนึกถึงคนคนนั้นไม่ได้แต่จริงๆเขาก็ยังวิ่งอยู่ในความคิดของเรานี่แหละ เพียงแต่มันยังไม่มีเรื่องกระตุ้นให้เราต้องนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นแต่ถ้ามันมีเรื่องกระตุ้นขึ้นมาก็จบเถอะทำใจให้นิ่งๆอยู่กับลมหายใจมีสติรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะโยมอยู่กับปัจจุบันด้วยการรู้ลมหายใจจิตมันจะคิดฟุ้งไปมารู้ลมหายใจฟุ้งไปมารู้ลมหายใจบ่อยๆมากเข้าเราจะเก่งพอในการที่จะตัดอดีตตัดอนาคตและอยู่กับปัจจุบันจริงๆมีความสุขกับปัจจุบันจริงเถอะ ดีกว่าตั้งเยอะก็ไม่ต้องบ่นแล้วนะโยมนะว่าคนบางคนขอไม่รู้จักดีกวา่าถ้าย้อนเวลาไปได้ก็มารู้จักไปแล้วจะทำไง